การกักโรคปลารอบนี้นะครับที่แตกต่างจากรอบอื่นๆที่ผมกล่าวไปก็คือผมได้เอาปลาตัวหนึ่งนะครับเป็น ไดนิชิโบตันนะครับ ชื่อเจ้าขนุนนะครับเอามากักรวมกับ ปลาใหม่ด้วยเนื่องจากว่า ผมสังเกตว่ามันมีอาการคล้ายๆเหมือนจะฮุบอากาศ เกรงว่ามันอาจจะเป็นปลิงใสเหมือนกันนะครับก็เลยเอามากักรวมกันเพื่อเป็นการเคลียร์ปรสิตไปด้วยเลย แต่คราวนี้หลังจากที่กักโรคไปเนี่ยสิ่งที่พบก็คือมันเหมือนอาการที่เวลาเรารวมปลา โดยไม่กักโรคเลยครับนั่นก็คือปลาเก่าติดเชื้อนะครับเจ้าขนุนมีการติดเชื้อแบคทีเรียเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง มันเริ่มจากที่มีลำตัวมีเหมือนเป็นจุดแดงๆนะครับตามฟุกลินของของของปลานะครับแล้วก็ตามครีบเริ่มมีสีแดงเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการ ติดเชื้อในส่วนของครีบหลังนะครับ ตามวิดีโอที่เห็นเลย ซึ่งในเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากว่าไม่ใช่เฉพาะเจ้าขนุนเท่านั้นที่มีอาการนะครับ ปลาใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ที่ผมเอาเข้ามานะครับแล้วก็ไม่ได้ตรวจเช็คได้ดีพอนะครับ ก็คือ สันเก้ตัวนี้นะครับก็มีอาการที่เป็นปากเป็นแผลเหมือนกัน ดังนั้นผมเลย ตัดสินใจ ที่ว่าเราจะต้องใช้ ยา ปฏิชีวนะในการรักษาแบคทีเรียร่วมด้วยในการกักโรค ซึ่งจากเดิมผมตั้งใจว่าจะกักโรคด้วยการใช้ฟอร์มาลีนเท่านั้นนะครับ แต่คราวนี้เนื่องจากมีปลาติดเชื้อแบคทีเรียด้วย เราจึงจะต้องใช้ ยาในส่วนของ การกำจัดแบคทีเรียร่วมด้วยในการกักโรคนะครับ ซึ่งยาที่ผมเลือกใช้นะครับ ผมเลือกจะใช้ยา ที่ชื่อว่า โค้ยแบคนะครับ เพราะว่ายา โค้ยแบคตัวนี้เป็นยาที่ผมเคยใช้รักษาปลา ใน เมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งปลามีปัญหากักโรคไม่ผ่านเหมือนกันและปลาติดเชื้อทั้งบ่อนะครับ ซึ่ง ยาตัวนี้สามารถที่จะรักษา ปลาทั้งบ่อนั้นให้รอดชีวิตกลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลย ค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับยาปฏิชีวนะในการรักษาแบคทีเรียตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเอาจริง ก็ต้องยอมรับว่าผมก็ไม่เคยลองใช้ตัวอื่นนะครับแต่ว่าเมื่อตัวนี้ใช้ได้ผลดีแล้ว ก็ ไม่รู้สึกว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องไปใช้ ยา ยี่ห้ออื่นๆหรือแบรนด์อื่นๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ใช้คอยแบคร่วมกับฟอร์มาลีนนะครับ คอยแบคก็เข้าไปรักษาการอาการติดเชื้อของแบคทีเรียนะครับ ของเจ้าขนุนนะครับ ก็ อาการดีขึ้นตามลำดับนะครับ เริ่มเริ่มจากครีบที่ เริ่มหายแดงนะครับ แต่ก็ครีบก็มีการถูกทำลาย กร่อนไปบ้างนะครับ ในส่วนของครีบหลังนะครับ จากที่แดงนะครับ ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้นะครับ จะใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะครับ อันนี้เป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้า ห้า วันแล้วอาการไม่ดีขึ้น นั่นอาจจะหมายความว่ายาปฏิชีวนะที่เราเลือกใช้นั้นอาจจะไม่ได้ดีพอหรือว่า ไม่ถูกกับเชื้อแบคทีเรียนั้นๆนะครับ ก็จำเป็นจะต้องหายามาเปลี่ยน ครับสำหรับการกักโรคในครั้งนี้นะครับ ผมก็ใช้คอยแบกไปทั้งหมดประมาณ สิบสอง วันนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบสอง นะครับ ซึ่งเจ้าขนุนก็มีอาการที่ดีขึ้นและหายสนิทนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ปากเป็นแผลก็หายเช่นกันนะครับ ซึ่งสำหรับสูตรของการกักโรครอบนี้ของผมนะครับ ก็คือ อใช้ฟอร์มาลีนเป็นหลักนะครับ ฟอร์มาลีนผมจะใส่ในวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็วันที่ เจ็ด สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด และปิดท้ายด้วยพลาซี่นะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด โดยฟอร์มาลีนที่ผมใช้นะครับ จะใช้ สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำหนึ่งตันนะครับ ซึ่งบ่อยางผมสองตันก็จะใช้ แปดสิบ ซีซี นะครับ ซึ่งสูตรนี้มันเป็นสูตรที่มันครอบคลุมวงรอบของปลิงใสเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ นะครับปลาที่ดูมีอาการดีแบบนี้นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า มันมีมหากาพย์ที่ตามมามากกว่านั้น แล้วเรามาลองดูกันครับว่ามหากาพย์นั้นมันเป็นเยี่ยงไร รับรองว่า มันแน่นอนครับสำหรับปลิงใสที่เป็นอมตะ